เทือนต่อศีลธรรมมากโอ้ล่าสุดเห็นพระราชกิจจานุเบกษานะคะในหลวงก็ ทรงมีพระราชดำรินะคะไม่สถาปนาแล้วก็ไม่พระราชทานสมณศักดิ์พระแปดสิบกว่ารูปที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้สรุปคือปีนี้ก็ไม่ตั้งแล้วก็ไม่เลื่อนนะคะเพราะว่า ข่าวพระ ข่าวพระ ทำให้พุทธศาสนิกชน เสื่อมเสียศรัทธานะคะแล้วก็กระทบต่อจิตใจในหลวงท่านก็เลยไม่ทรงตั้งเลยดีมากเลยค่ะ นะคะทรงพระเจริญทรงพระเจริญเลยค่ะดีมากๆเลยค่ะ นะ ทรงพระปรีชามาก ทรงพระปรีชาญาณมากดีแล้วที่ไม่ทรงตั้ง นะคะแล้วก็พระสมณศักดิ์ไม่จำเป็นต้องมีเยอะๆเลยดิฉันบอกเลย ไม่จำเป็นต้องมีเยอะๆไม่งั้นมันก็ห่วงกันแต่เรื่องพวกนี้แหละ ห่วงกันแต่อยากจะได้ตั้งได้เลื่อนกัน นะแล้วเราเรา เรามีพระเจ้าคุณพระที่มีสมณศักดิ์แต่เป็นพระที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม นะแล้วก็ไปให้ในหลวงทรงคมทรงกราบไม่ดีเลยค่ะนะคัดสรรพระดีๆไม่ต้องมีเยอะถ้าไม่มีพระดีก็ไม่ต้องตั้ง ไม่มีพระดีก็ไม่ต้องตั้ง ดีกว่าตั้งแล้วเอาพระไม่ดีไปให้ในหลวงท่านทรงคมทรงกราบ นะคะ เออดีแล้วดิฉันเห็นด้วยเลย นะนานๆตั้งที นานๆตั้งทีพระมันจะได้ไม่ต้องมาเอาดีกันทางด้านนี้ไงเพราะว่าในจำนวนพระที่ตั้งแปดสิบกว่ารูปแบบมีอลัชชีปนไปด้วยนะคะรู้ไหมถ้าไม่มีเคสเนี่ยวัดเอ่อกัลยาเนี่ยวัดกัลยาณมิตรเนี่ยจะเป็นพระราช จะได้ขึ้นเป็นพระราช จากพระอะไรอ่ะ พระปริยัติธาดาอะไรอะไรนะสมณศักดิ์เก่าอ่ะ มีโผรายชื่อด้วยนะมีโผอยู่ในรายชื่อที่จะได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นชั้นราชด้วยอยู่หนึ่งรูป เนี่ยแล้วพระไม่ดีแบบเนี้ยอลัชชีแบบเนี้ยสมีแบบเนี้ย นะ เอาไปให้ในหลวงท่านตั้งได้ยังไง นะเอาไปให้ในหลวงท่านตั้งได้ยังไงไม่ได้ค่ะ เราต้องคัดกรองพระให้ดีดูศีลาจารวัตรให้ดี เออ นะคะดิฉันเห็นข่าวนี้แล้วดิฉันแบบยกมือท่วมหัวเลยทรงพระเจริญเลยอ่ะ อืมดีละ ไม่ต้องไปโปรดไปตั้งที นะ ช่วยกันเป็นเหมือนอะไรอ่ะเครื่องกรองพระ อุดหนุนพระดีๆ support พระดีๆที่ท่านทำงานเพื่อสังคมที่ท่านไม่ได้สนใจเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ พระเหล่านี้ควรกราบควรไหว้นะ พระที่น่าศรัทธาเนี่ยเราไม่ได้มาวัดกันที่สมณศักดิ์ชั้นยศนะคะ เราวัดกันที่วัดปฏิบัติ เราวัดกันที่วัดปฏิบัติเกิดเรื่องแบบนี้ดีต่อไปพระหลายๆรูปจะได้จะได้ มีความจะได้มีหิริมีโอตัปปะ มีความกลัว มีความกลัว ไม่ลุ่มหลง ไม่ลุ่มหลงในยศในศักดิ์ไม่กล้าประพฤติไม่กล้าประพฤติผิด นะอย่าคิดว่าเออเป็นเจ้าคณะจังหวัดเป็นอะไรแล้วใครเขาจะ ใครเขาจะจัดการไม่ได้ ไม่มีใครกล้า เสียหายหมดเลย มันเป็นความเสียหายนะดิฉันถึงบอกไงว่าการที่เราตัดเนื้อร้ายออกไปเนี่ยดี อย่าไปมัวแต่คิดว่าสาวไส้ให้กากินอยู่เลิกสักทีเถอะไอ้วิธีคิดแบบว่า เห็นคนทำไม่ดีแล้วช่วยกันปกปิดไว้เพราะคิดว่าเป็นพวกกัน เออพวกมึงพวกกู คนกันเองอย่างเงี้ยอย่าเลยวิธีการคิดแบบนี้เห็นเนื้อร้ายต้องตัดทิ้งค่ะ เห็นเนื้อร้ายต้องจัดการ ถ้ายังเยียวยาได้ต้องช่วยกันเยียวยารักษาถ้ามันเกินที่จะเยียวยาจะรักษาแล้วต้องตัดทิ้ง เพราะไม่อย่างนั้นเนื้อร้ายมันจะลุกลาม กลายเป็นเนื้อเน่าทั้งหมด เนื้อร้ายบางส่วนยังดีกว่าเน่าทั้งหมดนะคะ ไม่งั้นโบราณจะสอนเหรอว่าปลาตายทั้งตัวเหม็นทั้งข้อง เออเห็นปลาเน่าปลาตายเราต้องรีบ กำจัดต้องรีบจัดการถ้าเราปล่อยไว้ทิ้งไว้เดี๋ยวมันเดี๋ยวดีไม่ดีมันตายหมดเลยทั้งบ่อทั้งคลองเสร็จเลย เหมือนกันเห็นพระไม่ดีต้องรีบจัดการไม่ใช่มาพูดว่าโอ้ยรู้มานานแล้วบางเคสบางเคสค่ะมีหน้ามาพูดโอ้ยรู้มานานแล้วจังหวัดเนี้ยเขาปิดกันมาห้าปี ไม่มีเขาไม่ใช่เขาปิดเขารู้กันมาตั้งห้าปีแล้วแต่ไม่มีใครกล้าจัดการไม่มีใครกล้า นี่แหละ นะ สอบสวนกลางไง